เราจะใช้กล้วยไข่ห่ามเล็กน้อยในการทำนะคะ เริ่มจากใส่เกลือลงในน้ำสะอาด แล้วก็คนให้เกลือละลายค่ะ นำกล้วยไข่มาปอกแล้วก็ลอกเส้นใยกล้วยออกให้หมดเลยนะคะ และเราก็จะผ่ากล้วย 1 ลูกให้ได้ 4 ชิ้น แล้วก็แช่ลงไปในน้ำเกลือประมาณ 15 นาที เพื่อไม่ให้กล้วยดำค่ะ เทผงวุ้นลงในน้ำสะอาด ใช้ตะกร้อมือคนให้ผงวุ้นละลาย แล้วก็แช่ทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ นำผงวุ้นที่แช่ตั้งไฟร้อนปานกลางนะคะ เมื่อผงวุ้นเดือด ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปค่ะ เทกะทิลงไปนะคะ ใส่กล้วยที่เราแช่น้ำเกลือจนครบเวลาแล้วลงในหม้อนะคะ เปิดไฟแรงปานกลางแล้วก็ให้คนตลอดเมื่อกะทิเริ่มร้อนจัดให้ปิดไฟเลย อย่าให้เดือดนะคะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมันค่ะ นำมาตักเอาเฉพาะเนื้อกล้วยนะคะ แล้วก็เรียงลงพิมพ์ให้กระจายทั่วๆพิมพ์นะคะ แล้วค่อยๆใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ ค่อยๆใส่จนหมดนะคะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มตัดฟองอากาศออกด้วยนะคะ เพื่อให้หน้าวุ้นของเราเรียบเนียนสวยค่ะ ระหว่างที่เรารอวุ้นเซตตัวนะคะ เราก็จะมาทำบัตเตอร์ครีมรูปกล้วยกันนะคะ ให้คุณใช้บัตเตอร์ครีมในสูตรที่คุณชอบนะคะ แล้วก็นำมาผสมเป็น2สีก็คือ 1 สีเหลืองมะนาวนะคะ แล้วก็อีก1สีดำ โดยเราจะใช้ผง charcoal ผสมเป็นสีดำนะคะ ก็จะออกมาสีดำสนิทเลยค่ะ จากนะคะ เราจะบีบกล้วยเป็น5แฉกนะคะ เริ่มจากตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น ลูกที่2ลูกที่3ลูกที่4แล้วลูกที่5นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำอีก1ชั้นนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ มันก็จะมองเป็นเหมือนลักษณะกล้วยนะคะ เราก็จะเอาสีดำนะคะ ทำเป็นจุดเล็กๆนะคะ เหมือนกับจุกกล้วยนะคะ เราจะบีบบัตเตอร์ครีมรูปกล้วยนี้นะคะ หลายๆชิ้นเพื่อที่จะนำไปตกแต่ง วุ้นกล้วยไข่บวชชีของเรานะคะ และเราก็จะนำบัตเตอร์ครีมที่เราบีบแล้วเนี่ยไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เพื่อให้บัตเตอร์ครีมแข็งตัวเพื่อที่จะได้นำไปตกแต่งได้ง่ายๆนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับขนมของเราดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ